ไม่ได้ถ่ายรูปตัวนี้แสดงว่ามายังไม่ถึงสวนนงนุชนะครับ
โอ้ ย
ทีนี้ก็มีไดโนเสาร์ คอยาวและตัวใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับยังมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับผม สองตัวนี้ยังไม่ใหญ่พอนะครับ ขวามือเป็นสวนฝรั่งเศส2นะครับไดโนเสาร์คอยาว4ตัวตัวเล็กอีก8ตัวใช้เวลาปั้นแค่3เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วขึ้นไปถ่ายรูปบนเนินเขาวิวสวยด้านบนนะครับแล้วด้านบนก็มีปลาฉลามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาวนหุบเขาไดโนเสาร์สักหนึ่งรอบนะครับ ส่วนด้านหน้าผมก็จะเป็นศาลาสีมือ นะครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานมาที่นี่3พระพุทธรูปนะครับมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จและหลวงพ่อเจริญนะครับ อันนี้เป็นการปั้นนะครับใช้ช่างในสวนนั่นเองปั้นทั้งหมดเลยนะครับรูปสัตว์รูปปั้นที่นี่นะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าถนนสายไดโนเสาร์นะครับเป็นที่ชื่นชอบนะสำหรับน้องๆหนูทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมสวนนะครับ ขวามือเป็นสวนฝรั่งเศสหนึ่งนะครับจำลองมาจากพระราชวังแวร์ซาย ก็คือไปถ่ายรูปบนสกายวอล์กนะจะเห็นรูปเลขาคณิตต่างๆหรือว่าลายเส้นต่างๆนะครับ
โอ้ใหญ่มาก
ด้านบนก็มีหอระฆังด้วยนะครับ ส่วนเสาสองฝั่งทางท่านเห็นก็เป็นเสาตุ่มกระด้างนะเป็นวัฒนธรรมของล้านนานะครับจำลองมาจากเชียงใหม่นะสื่อความหมายว่ายินดีต้อนรับนะครับ ขึ้นไปด้านบนจะวิวสวยนะครับ
ยาวที่สุดในโลก